สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราได้อะไรมาคะ
ได้รูปมา
ได้รูปมานะคะ ของใคร ใครวาด
ของพี่สีฝุ่น
ของพี่สีฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะรูปกันเลยค่ะ เราได้เป็นกระบอกแบบนี้มานะคะ ไหนดูไหนดูไหนดู โอ้โห คลี่เลยลูกคลี่เลยว้าว ว้าว เป็นรูปอะไรคะเนี่ย
แมว
รูปแมวอะดูใกล้ๆ มีลายเซ็นของน้องสีฝุ่นให้ด้วยนะคะ
มันก็ตัวนี้สิเป็นผีผู้
ค่ะ โอ้ มีการสะท้อนแสงด้วยนะคะ ว้าว แมวอุ้มกระต่ายน้อยนะคะ เป็นรูปทางเซนนะคะ ชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ชอบมากๆเลย ทำไมถึงชอบภาพนี้อะถามหน่อย เพราะอะไร
เพราะว่าหนูชอบที่มันสะท้อนแสงสวย
มีสะท้อนแสงใช่ไหมคะ แล้วชอบตรงไหนอีก ชอบอะไรอีก
หนูก็ชอบกระต่ายกับตัวนี้แล้วก็ชอบผีเสื้อ
อ๋อ
ท้องฟ้าก็สวยด้วยแล้วก็หนูก็ชอบอันนี้
อ๋อ ชอบท้องฟ้า ชอบภูเขา
แล้วหนูก็ชอบดอกไม้ด้วย
โอ้ สรุปชอบทั้งภาพเลยนะคะ
ใช่ดูสิมีแมลงเต่าทองด้วย
มีแมลงเต่าทองด้วยนะคะทุกคน
อันนี้ก็มันสวยมากเลย ดูสิคะมีดอกไม้ขึ้นบนหัวด้วย
โอ้ ดอกไม้เจริญเติบโตบนหัวเลยใช่ไหมคะ โอ้โห แปลว่าแมวตัวนี้ต้องยังไง กระดุกกระดิกหรือว่านิ่ง คิดว่าไง หมาม่าว่า แมวตัวนี้ต้องนิ่งน่าดูเลย ใช่ไหม ต้นไม้มาขึ้นบนหัวได้เลยเนาะ
หนูมีแมกเนตหลายลูกเลย
ค่ะ มีเลยค่ะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้านะ
และหนูก็ชอบวาดรูปมากเลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบฝากกดติดตามช่องของเราและช่องน้องสีฝุ่นด้วยนะคะ
บ๊ายบาย